สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บอลนี้ทุกท่านนะครับ มาติดตามคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลผมแชมเปี้ยนจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับ สิบเก้า มกราคมนะครับ ก็ไล่เรียงกันนะครับอมองไปที่บุนเดสลีกาหนึ่งคู่แล้วก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษหนึ่งคู่แล้วกันนะครับพรีเมียร์ลีกผมมองไปที่แมนซิตี้นะครับด้วยความโหดของผู้เล่นแล้วก็คุณภาพของผู้เล่นแหละยังไงผมว่าเหนือกว่าอิปสวิชเจ้าถิ่นครับจะบุกถล่มนะต้องใช้คำว่าอาจจะดีไม่ดีไม่รู้แต่ว่าใช้ว่าถล่มได้ครับกับแง่ของคุณภาพผู้เล่นนะครับ อ่าแล้วก็อีกคู่หนึ่งผมเลือกกัน บุนเดสลีกาของถนัดละกันผมว่าเบรเมนครับเจ้านกนางนวลเล่นในบ้านจะเอาชนะเอาส์บวกได้ไม่ยากนะครับอ่าเป็นสองคู่ที่หยิบยกมาวิเคราะห์วิจารณ์กันในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆที่ติดตามกันอยู่ก็ยังไงก็ฝากด้วยกับทีมงาน บอลวันนี้นะครับกับทุกช่องทางนะครับทั้งช่องเอกม้าขาวช่องอู่แมนสกอร์แล้วก็ช่องผมเองกูรูฟุตบอลผมแชมป์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้านะครับรวมไปถึง ช่องของบอลวันนี้ด้วยทีมงานเราจัดคลิปวิเคราะห์วิจารณ์นะครับสถิติข้อมูลตัวผู้เล่นนะครับรายละเอียดต่างๆสามารถที่จะเข้าร่วมกลุ่มกันได้นะครับเพื่อการลุ้นกันเชียร์ฟุตบอลอย่างสนุกนะครับก็สามารถที่จะเข้าร่วมกลุ่มผ่านทางไลน์แอดได้นะครับที่ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม ครับแอดไลน์มานะครับที่ไลน์แอดที่ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม ครับเข้าร่วมกลุ่มกันกับพวกเราทีมงานบอลวันนี้นะครับผมพาไปดูเบรเมนกับเอาส์บวกก่อนเบรเมนฟอร์มกำลังดีโดยเฉพาะเกมรุกนะครับตัวสนับสนุนอ่ากับ มาวินดุกเนี่ยดูดีหลายคนเลยทีเดียวนะครับเล่นในบ้านของตัวเองเจอกับเอาส์บวกที่ก็ต้องบอกว่าสามวันดีสี่วันไข้แล้วก็เกมเยือนเอาส์บวกไม่ดีซะด้วยนะครับเบรเมนกลับมาในสองนัดหลังจากพักเบรกหนีหนาวเนี่ยยังไม่ชนะใคร แต่ยิงไปยิงไปห้าลูกจากสองเกมนะแพ้ไลซิก สองสี่ เสมอไฮเดนไฮม์ สามสาม สองนัดยังไม่ชนะก็จริงแต่กดล่อไปห้าประตูเกมลุกแสดงว่าเบรเมนดีเลยจริงๆนะครับส่วนเอาส์บวกเนี่ยนะครับล่าสุดชนะยูนิโอนเบอร์ลินมาได้ สองศูนย์ นะ เบรเมนเองตัวเกมลุกครับวางไว้อย่างดีเลยครับมาโกกูนะครับอ่าจินมาจะเป็นสองหน้าต่ำนะครับเล่นอยู่ด้านหลังมาวินดุกที่จะเล่นสุดหน้าตัวเป้านะครับที่เหลือจะเป็นตัวไล่ตัดเกมเลยครับไม่ว่าจะเป็นอ่าโรมาโนชมิดเยนสเต็กนะครับแล้วก็ตัวริมเส้นจะใช้มิเชลไวเซอร์ฝั่งขวาแล้วก็ทางด้านของอ่าเลโอนาร์โดบิทเทนคอร์ดยืนฝั่งซ้ายครับดูดีครับอ่าเสียดายที่ว่าทางด้านของฟลิตอากูนะเจ็บไปนะไม่งั้นอีกคนเนี่ยโหลุยฝั่งซ้ายสุดมันเลยทีเดียวส่วนเอาส์บวกเองเนี่ย ยังวางอาเน่ไมเออร์นะครับเป็นหน้าต่ำโดยคู่หน้าเป็นทางด้านของอเล็กซิสโค้ดมอริชกับซามูเอลเอเซนเดนะครับซึ่งผมว่ายังไม่อันตรายเท่าไหร่เน้นไปที่ตัวตัดเกมอย่างคริสเตียนยาคิดกับเอเอวิสเล็กเบชายแต่ว่าที่เหลือก็ยังไม่ไม่เสถียรขนาดนั้นนะผมมองว่าเบรเมนเล่นในบ้านดีกว่าครับสามคะแนนไม่น่ายากครับสำหรับเจ้าน้องน้องนวลเบรเมนสองนัดแสดงให้เห็นว่ายิงห้าประตูคู่นี้ผมว่ายังไงเจ้าถิ่นเบรเมนจะเก็บสามคะแนนได้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเลือกแมนซิตี้ที่บุกไปเยือนอิปสวิชครับด้วยคุณภาพและกันอิปสวิชเองก็ตามมาตรฐานนะแล้วก็ตัวยังเจ็บเยอะทั้งตัวเซเบ้ซามูเอลซิโมดิกอ่าอ่าซีโดซี่ออกเบอร์เน่นะครับรวมไปถึงคอนเนอร์เชปรินนะครับเป็นสี่ตัวจริงที่มีปัญหาการบาดเจ็บอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเท่าที่จัดได้ก็จะเป็นแซมมอร์ซี่จับคู่กับแยนคายุสเต้ตัวลุกมีเวสลีย์เบิร์นโอโอมารีฮัตชินสันนาธานโบเฮสแล้วก็หน้าเป้าเลมดีแลบตัวสนับสนุนเลียมดีแลบไม่ไหวนะผมว่ายังไม่ถึงขั้นขณะที่เป๊ปกวาร์ดิโอล่าจัดได้เต็มๆนะครับไล่มาตั้งแต่มาเตโอโควาซิชยืนตรงกลางหรืออีไคกุนโดกัน สองแล้วนะ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ไม่ใช้กุนโดกัน แล้วก็ตัวรุกก็ทั้งฟิลโฟเดนเบร์นาโด เควินเดอบรอยซาวินโยหรือเชเลมี่โดกู สี่ห้า คนสลับลงได้เอาลง สาม คนพอนะครับ แล้วก็หน้าเป้าเอลิงฮาลันครับ ยังไงดูดีกว่าครับแมนซิตี้จะบุกถล่มอิปสวิชแบบขาดลอยนะครับ ในค่ำคืนวันนี้ครับ ยังไงดูดีกว่าแน่ๆครับสำหรับทางด้านของเรือใบสีฟ้าซิตี้ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ สอง คู่นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ